ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ Facebook นะครับมีอัปเดตใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆทราบกันหรือยังครับกับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่เขาได้ทำมานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่รู้ให้มาดูในส่วนของคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม
เพื่อนๆสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ในเพจ up2mechannel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตา Facebook อันเก่านะครับที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนนะครับให้เป็น Facebook แบบใหม่นะครับทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่ตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับจิ้มปุ่มไปแล้วนะครับมันจะมีคำว่า สลับไปใช้ Facebook ใหม่เห็นไหมครับอยู่ตรงนี้นะ เราก็จิ้มเลือกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันทำการ refresh แป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้คือโฉมของหน้าตา Facebook แบบใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจอเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นที่มันจะว่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่เราจะดูในส่วนของ วิดีโอต่างๆเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะดูภาพได้ชัดมากขึ้นนะครับภาพก็จะชัดขึ้นนะครับเห็นไหมเวลามีคนมาไลฟ์สดก็จะจอกว้างขึ้นนะครับซึ่งอันเดิมเนี่ยจอมันจะเล็กนะครับ ในส่วนของ YouTube นะครับคือบางทีเวลาที่เขาเอารูปมาใส่เห็นไหมรูปมันก็จะเล็กๆนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยใน YouTube ก็จะจอใหญ่ขึ้นแหละ เห็นไหมมันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับ YouTube แบบใหม่นะครับใครยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยอย่าลืมเข้าไปเปลี่ยนกันด้วยนะครับเนาะเราจะได้มีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่ด้านนี้นะครับทางลัดที่เราเข้าบ่อยๆก็จะอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆมีหลาย ID นะครับก็สามารถจะสลับบัญชีได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องกรอกให้ยุ่งยากนะครับ กดลงมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีปุ่ม สลับบัญชีตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนบัญชีได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆนะอยากให้มันจะเป็นสีเข้มมันจะมี2สีคือสีอ่อนกับสีเข้มถ้าต้องการให้เปลี่ยนเป็นสีเข้มนะครับให้เรากดเลื่อนมาตรงนี้Facebook ของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่า Dark Mode ก็คือโหมดที่มันเป็นสีดำนะครับ เห็นไหมมันก็จะดูคลาสสิกไปอีกหนึ่งแบบนะครับ คือเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันถ้าชอบแบบ Light Mode สีขาวหรือว่าเป็น Dark Mode สีดำก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของ Facebook แบบใหม่นะครับเลยเอามาแนะนำให้เพื่อนนะครับได้มาดูและมาลองใช้กันดูนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับลองมาทำการใช้งานกันดูนะครับ มันก็จะสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ